สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UG Phone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น UG Phone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนมีมือถือ 1 เครื่องที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้จะปิดมือถือปิดเน็ตปิดคอมไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม หรือว่ากลัวเปลืองค่าเน็ต UG Phone สามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว MVIP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นถึง 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบ 3 เท่าเลย ตัว MVIP จะแพงนิดหน่อย แต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าแน่นอน ใครสนใจที่อยากจะดาวน์โหลด UG Phone สามารถโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปของผมได้เลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหา ร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ผมขอแนะนำนี่เลย ร้านเจ๊น้ำการค้า เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน มีแพ็กเกจหลากหลายให้เพื่อนๆเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนๆที่เพื่อนๆเล่นอยู่ รับรองว่าเติมถูกแน่นอน มีช่องทางการติดต่อที่ง่าย ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าทาง Line แอดเลยก็ได้ เพื่อนๆสามารถทักเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เลย อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากเติมเกมมือถือต้องร้านเจ๊น้ำการค้าเท่านั้น เอาละครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับผมเราก็มีในเกม Princess Link นะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เพิ่งจะเปิดให้เล่นใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆนะครับผมเกมนี้เป็นแนว Auto Turn Based นะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสนุกและมีระบบที่ให้เราเลือกเล่นค่อนข้างที่จะง่าย ไม่เข้าใจยากเลยนะครับผมลองเล่นแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบเกมนี้มากเดี๋ยวผมพามาดูกันว่าในเกมนี้เนี่ยมันมีอะไรให้เราได้เล่นบ้าง แน่นอนอยู่แล้วครับผมเกมแนว Turn Based ก็จะไม่พ้นเรื่องการจัดทีมจัดตัวละครเดี๋ยวเรามาดูการจัดทีมกันนะครับผมนี่คือการจัดทีมของเกมนี้ 1 ทีมเนี่ยสามารถเอาตัวละครลงไปได้ 6 ตัว แล้วแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีเผ่าพันธุ์และก็ค่า status ที่แตกต่างกันออกไปนะผมว่าแต่ละตัวเนี่ยเราจะเอาลงแบบไหนบางตัวก็จะเป็นแนวสายแท้งบางตัวก็จะเป็นแนวสนับสนุนเห็นไหมสนับสนุนเนี่ยอันนี้เป็นสายโจมตีเนี่ยอันนี้เป็นโจมตีอะไรแบบนี้ครับผมแล้วแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีการทำ combo ด้วย หมายความว่าถ้าเราเอาตัวละครที่มันต้องการอะอย่างเช่นตัวนี้นี่ตัวนี้นะเรากดที่ตัว C ตัวนี้เขาจะบอกว่าถ้าเราเอาตัวไหนลงเนี่ยเราถึงจะได้ combo อย่างตัวนี้เนี่ยถ้าเราเอาเลนะลงตัวที่ผมเล่นอยู่คือฮาคุโจกับเลนะจะได้ skill combo มาเพิ่มนะผมซึ่งการทำ skill combo มาเพิ่มเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้ทีมเราเนี่ยโหดขึ้นจาก skill combo นะแล้วก็จะมีการพัฒนาตัวละครนะผมจะมีการพัฒนาตัวละครเนี่ยมีการอัพอุปกรณ์ในตัวละครของเราเนี่ยเห็นไหมอย่างเช่นตัวนี้ของผมก็เป็นปืนม่วงชุดม่วงบวก5บวก5สามารถอัพเลเวลให้มันนี่เห็นไหมอัพเลเวลให้มันทะลุทะลวงก็คือให้มันผ่านเลเวลตรงนี้ไปให้ได้แล้วก็ เอาไอเทมที่เราไปฟาร์มมาได้เนี่ยอัพเลเวลให้มันอ่ะเกมแนวนี้เนี่ยเกมแนว turn-based แน่นอนมีระบบกาชาให้เราเนี่ยสุ่มกันแบบมันๆเลยเดี๋ยวผมพาไปดูระบบกาชากันนะครับผมเราคลิกมาที่ AirDrop ตรงนี้เลยนะครับผมนี่มุมขวามือ ตอนนี้ผมมีบัตรกาชาอยู่ 174 อันนะฮะโอ้โหเยอะมากเดี๋ยวเราทำการสุ่มให้ดูเลยนะ ว่าผมจะได้ตัวเทพๆหรือเปล่า ตอนนี้ผมกำลังตามหาตัวหนึ่งอยู่ ที่มันเป็นอัศวินขี่ม้าเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะได้หรือเปล่าอ่ะเราเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าครับผมปึ๊บไป กดข้ามไปเลยฮะนี่โอ้ได้ไม่มีแบบตัวสีทองทองเลยอ่ะ นี่แล้วถ้าเราสุ่มครบจำนวนครั้งที่เขากำหนดเขาก็จะมีการันตีให้เราด้วยนะผมนี่ถ้า 15 ครั้งผมก็จะการันตี SSR หรือ SSR หายากนะมี SSR แล้วก็ SSR หายากอีกนะ <laughs> หลายขั้นมากเลยอ่ะลองดูก็อีกสักทีนึงอ่ะอันนี้ไม่มีอ่ะครั้งต่อไปนี่เราได้แน่นอน SSR หรือ SSR หายากการันตีกดเลยฮะ เพิ่ม ปึ๊บมาไหน ไหน SSR หายากอันนี้ SSR อะไร SSR อะไรออกมา อุ้ยโอ้บับเบิ้ลเรามีแล้วเรามีแล้ว โอ้ได้มาตัวเดียวครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอสุ่มให้หมดเลย144 อันนะฮะไปลุย อ่ะสุ่มหมดแล้วครับผมไม่ได้เลยไม่ได้ผมไม่ได้ตัวที่ผมต้องการเลยอะแล้วนอกจาก rate ในการสุ่มเนี่ยที่เขากำหนดมาให้ว่าถ้าเราสุ่มกี่ครั้งแล้วจะได้ตัวละคร SSR หรือว่า SSR หายากเนี่ยมันก็จะมี โหมด list ในฝันคือตรงนี้ครับผมนี่มันอยู่ตรงนี้ list ในฝันพอกดเข้ามาเนี่ยเราจะสามารถเอาตัวละครเนี่ยระดับ SSR และ SSR หายากมาใส่ใน list ในฝันได้อย่างละ 2 ตัวนะผมก็คือถ้าเราเอามาใส่ มันจะเพิ่มโอกาสในการออกตัว list ในฝันของเราถ้าเรามีตัวไหนที่เล็งๆไว้แล้วอยากได้ว่ะให้เราเนี่ยเอามาใส่ไว้ใน list ในฝันมันจะมีโอกาสได้มากขึ้นนะครับผมและเกมนี้เนี่ยเวลาสุ่มได้ตัวละครที่ซ้ำกันเนี่ยก็ไม่ต้องไปเสียใจนะถ้าได้ตัวละครที่ซ้ำกันเนี่ยก็สามารถเอาไปอัพเพิ่มดาวได้ยิ่งตัวละครที่ดาวสูงมันจะทำให้เพิ่ม BP สูงก็คือทำให้เราทีมเราเนี่ยเก่งขึ้นนั่นแหละนะครับผมถ้าเป็น5ดาวได้เนี่ยสูงสุดเลยคือดีมากเลยทีมเราเนี่ยจะเก่งขึ้นได้มากเลยครับผมแล้วก็จะมีโหมดการเปิดกาชาอีกแบบนึงนะครับผมคือโหมดการเปิดกาชาแบบ rate up นี่ตรงนี้ครับผมคลิกเข้ามาที่ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยก็การเปิดกาชาแบบ rate up เนี่ยตรงนี้จะใช้คูปองที่เป็นสีรุ้งในการเปิดนะครับผมในแต่ละอัปเดตในแต่ละครั้งเนี่ยการเปิดกาชาแบบ rate up ตรงนี้เนี่ยจะให้ตัวละครที่ไม่เหมือนกันนะผมแต่ละตัวละครก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันอย่างใน patch นี้เนี่ยถ้าเราเปิดเนี่ยเราจะได้เป็นตัวไอเลนนะผมไอเลนก็คือตัวละครที่มันเป็นตัวพวก rate up ที่อยู่ในการเปิดแบบนี้เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์และ skill ค่อนข้างที่จะดีในแต่ละ patch มันจะมาใหม่เรื่อยๆไงคือถ้าเราพลาดไปเนี่ยเราอาจจะหาไม่ได้อีกแล้วก็คือให้มาเปิดตัวนี้รีบอัพให้มันเต็ม5ดาวเลยยิ่งดีนะผมอย่าง patch ที่แล้วเนี่ยเป็นตัวยูจินซึ่งตัวยูจินเนี่ยผมก็ได้มาอยู่หรอกแต่ว่า ยังไงอะผมก็เปิดได้แบบเนี่ยได้แค่2ดาวได้มาแค่2ดาวเองตัวยูจินตัวนี้ก็เสียดายมากเพราะว่าตัวยูจินเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดนะนี่ถ้ามัน5ดาวได้เนี่ยเห็นไหมมันจะลดเกาะแล้วก็ลบล้างโล่อมตะของศัตรูได้เนี่ยไอตัวเนี้ยเนี่ยโคตรโหดซึ่งผมพลาดไปแล้ว patch เนี้ยมันเป็นตัวใหม่มาแล้วแต่ว่าตัวใหม่ก็จะดีขึ้นไปเราก็ไปสุ่มเอาตัวใหม่ก็ได้นะครับผมนอกจากสุ่มกาชาตัวละครแล้วยังมีสุ่มกาชาอาวุธของตัวละครนั้นๆด้วยแต่ละตัวละครจะมีอาวุธพิเศษสำหรับตัวละครนั้นๆนะครับผมถ้าเราใส่อาวุธที่เหมาะสมกับมันเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวละครเราเนี่ยเก่งขึ้นได้อีกเยอะเลยนี่เสริมแก่นกลางตรงนี้เนี่ยเห็นไหมตอนนี้ผมมี บัตรสุ่มอาวุธตัวละครตัวละครอยู่38ใบเราลองสุ่มเลยไหมถ้าผมสุ่มครบ20ครั้งผมจะได้แกนกลาง SSR และ SSR อ้าวยังไงวะเนี่ยอ่ะลองดูเลยแล้วกันไป ปึ๊บ ยังไงครับ ได้ไปเนี่ยอ๋อได้ของธรรมดาหมดเลยได้ของธรรมดาหมดเลยสุ่มต่อครับผมปึ๊บ อุ้ย ได้ อาวุธของตัวละครอุ้ยผมได้ดาบอันนี้มาด้วยผมมีตัวละครตัวนี้แล้วผมเอามันเล่นอยู่ แจ่มเลยครับผม สุ่มอีกรอบนึงฮะ รอบนี้เราน่าจะการันตีใช่ไหม30รอบนั่นโอ้โห ได้ซ้ำว่ะ ตอนนี้เนี่ยผมอยากได้ดาบ ผม <coughs> อยากได้ดาบของตัวละคร ของที่ผมใช้อยู่มันชื่อว่าอะไรวะ ช่างมัน <laughs> แล้วก็จะมีกาชาเสริมตราตรงนี้ผมนี่ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือน option พิเศษให้ตัวละครของเราอ่ะเราลองสุ่มไหมมีการันตีเหมือนกันแต่ว่าผมมีไม่ถึงอ่ะ ผมมีตาไม่ถึง โอเคเราก็สุ่มไปเท่าอุ้ย ได้ของดีมา3อันเลยนะถือว่าเราดวงดีมากรอบนี้อ่ะหน้าเริ่มเกมเนี่ยหน้าแรกหน้าล็อบบี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนตัวละครที่เรามีอยู่ได้นะผมนี่เราชอบตัวละครตัวไหนเราสามารถเอาให้มันมาเป็นแบบว่าวอลเปเปอร์หน้าเริ่มเกมเราได้เลยนะครับผมวิยูจินตัวนี้มี skin หรอ นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ปึ๊บเรียบร้อยเห็นป่ะ เท่ดีนะเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีเหมือนกันนะครับผมในส่วนของกิจกรรมเนี่ยเกมนี้มีทั้งกิจกรรมมีทั้งภารกิจให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายเลยครับผมตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยเกมเนี้ยกิจกรรมเยอะมากเล่นไม่มีเบื่อเลยนี่ศูนย์กิจกรรมตรงนี้เขาก็จะบอกว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างมีตู้เสื้อผ้ามีห้องไลฟ์มีเป้าหมายการรบห้องสไตล์ทีมเราก็มาสามารถเลือกเล่นกิจกรรมพวกนี้ได้นะผมมีภารกิจพวกนี้ก็จะได้ของฟรี เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กลัวว่าสายฟรีจะเล่นไม่ได้ก็เกมนี้เนี่ยสายฟรีเล่นได้แน่นอนนะผมแต่ก็คงจะต้องหลบๆให้สายเสียตังค์เขานิดหน่อยนะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีจัดแรงนะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมอยากจะ ทำทีมเหมือนตัวนี้ เห็นไหมผมขาดอยู่ ผมขาดอยู่ตัวเดียวคืออัศวินที่ขี่ม้านี่อัศวินตัวนี้วิเวียนเนี่ยเมื่อกี้ผมไปสุ่มมาไม่ได้ ถ้าผมได้ตัวนี้มาผมจะทำทีมได้เหมือนเขาเลยคือตัวละครเหมือนเขาแหละแต่อุปกรณ์อย่างอื่นก็คงไม่เหมือนเขาเพราะเขาน่าจะเติมไปเยอะน่าดูเลยนะจุดเด่นของเกมนี้เลยอย่างหนึ่งนะครับผมคือตัวเกมเนี่ยไม่กินสเปคนะครับผมแล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ารักมากเลยนะครับผมเดี๋ยวมาเปิดให้ดูนะ นี่อย่างทีมเนี่ยก็คือตัวละครเนี่ยจะมี2เวอร์ชั่นจะเป็นแนวเวอร์ชั่นตัวเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้เลยแล้วก็จะมีตัวละครเป็นเวอร์ชั่นนี่เป็นเวอร์ชั่นเหมือนเป็นคนเป็นการ์ตูนที่เป็นอนิเมะมากขึ้นนะผมเห็นไหมตัวละครเนี่ยเห็นปะมี2เวอร์ชั่น แบบมันยังไงอ่ะมันทำให้เราไม่ค่อยเบื่อนะสำหรับการเล่นแบบนี้ที่เราโอ๊ยเบื่อตัวละครแบบเนี่ยยืนแบบนี้แล้วอ่ะเอ้ยแต่แบบนี้ก็เท่ไปนะแต่ว่าเราเห็นแล้วเราเบื่อแล้วเราเปลี่ยนแนวให้มันมายืนแบบเท่ๆแบบนี้ก็ได้แต่ละตัวละครก็จะมี skin แยกของมันให้อีกครับผมนี่สำหรับสายสะสม skin เนี่ยก็มี skin ให้ด้วยเห็นปะมีอีโมจิให้ด้วยนะครับผมโอ้โหเกมนี้ เป็นเกมแนว turn-based ที่หลากหลายมากตั้งแต่ที่ผมเคยเล่นเกมแนว turn-based มานะฮะนี่เห็นไหมนี่แต่ละตัวก็จะ นี่มีภาพที่แบบแตกต่างกันออกไปเห็นไหมนี่โอ้โห สายโลลิที่บอกเลยชื่อยูจินอายุ 1,253 ปีนะส่วนสูง 153 มีประวัติด้วยโอ้โหรายละเอียดนี่เยอะมากนะฮะเผ่าพันธุ์ไฮบริดสายโจมตีเฮ้ยผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยเพราะผมมาจิ้มโปรไฟล์ดูแล้วผมเพิ่งเห็นว่ามันมีประวัติอุ้ยอันนี้อายุ 1,072 ปี โหมดที่มีให้เราเล่นเนี่ยก็จะมีโหมดผจญภัย Adventure โหมดนี้จะเป็นโหมดกึ่งกึ่งเนื้อเรื่องนะฮะผมแล้วก็จะมีโหมดที่หลบภัยโหมด Arena โหมดที่หลบภัยเนี่ยก็จะเป็นอารมณ์คล้ายๆ Daily Quest ที่เราต้องเข้าไปเล่นในแต่ละวันนะเราก็กดเข้ามาที่หลบภัยเลยมันก็จะมี ของให้เราเล่นเยอะแยะมากมายเลยในนี้เพื่อที่จะพัฒนาตัวละครของเราก็คือในแต่ละวันเนี่ยเราก็ต้องเข้ามาเล่นโหมดที่หลบภัยเพื่อที่จะได้ทรัพยากรไปอัพตัวละครนู่นนั่นนี่ต่างๆของเรานะผมแล้วก็ไอโหมด Adventure นี่ก็เป็นโหมดหลักๆของเกมนี้อยู่แล้วเราก็จะผ่านไปเรื่อยๆตามเลเวลของเราเลยนี่ตอนนี้ผมอยู่ที่ด่าน32นะผมถ้าผมผ่านหมดมันก็จะไปด่าน33 34 35เรื่อยๆโหมด Arena ก็ที่รู้ๆกันอยู่แล้วก็คือเป็นการต่อสู้กับคนอื่นนั่นแหละเนาะ Arena เห็นไหมตอนนี้ผมเนี่ยอยู่ที่อันดับ101แล้วนะฮะ พลังต่อสู้ของผมนี่ 6,254K สามารถสู้ใครได้ตอนนี้ <laughs> สู้ไม่ได้เลยสามารถสู้ได้แค่แบบคนที่อ่อนด้อยกว่าเดี๋ยวผมว่าผมต้องอัพตัวละครแล้วแหละผมต้องอัพทีมของผมแล้วแหละให้มันเก่งขึ้นอีกนะครับผมไม่งั้นไปสู้ไม่ได้ผมต้องติดอยู่ที่อันดับ101แน่เลยเดี๋ยวผมมาอัพให้ดูนะว่ามันมีอะไรให้อัพบ้างสำหรับเกมนี้นี่ก็จะมีอาวุธอย่างที่ผมไปเปิดมาให้ดูตอนต้นคลิปนะผมที่ผมได้อาวุธของไอ้ตัวนี้มาที่ผมบอกว่าผมมีตัวละครนี้เห็นไหม เอาก็เอาอาวุธเนี่ยมาอัพเกรดให้มันได้นี่เห็นปะถ้าเราอัพต่อไปพลังโจมตีHP Def ก็จะเพิ่มขึ้นกดเลื่อนขั้นเลยนี่เห็นไหมบวกคลิ5%แล้วก็บวกนู่นนั่นนี่มาอีก บวกอีกรอบนึงอะหมดแล้ว นี่ แล้วก็ไอเหรียญตาที่เราไปสุ่มมาได้ ก็จะเป็นการเอามาใส่เป็น option เสริมให้ตัวละครนั้นๆ อันนี้ Def 5%ตัวนี้เป็นแนวป้องกันก็ใส่ Def ให้มันไปเห็นป่ะ ตัวไหนอีกที่ยังใส่ option ไม่ครบ นี่อย่างตัวนี้ยังไม่มี option อะไรเลยแล้วก็ ใส่ option ให้มันเพิ่มกลัดกร่อนไปเลยอุ้ย เหมือนจะไม่ค่อยดีนะอ่านดูแต่ว่า BP เพิ่มเยอะมากก็ใส่เข้าไปครับผม แล้วก็ อันนี้ damage ฟื้นฟูให้ใส่เข้าไป เห็นป่ะ มีตัวไหนอีกยังไม่ใส่ ตัวนี้พัฒนาได้มาปลุกพลัง เราได้การ์ดมาเพิ่มนี่มาปลุกพลังปุ๊บ นี่ ดาวเพิ่มป่ะ อ๋อ ได้ skill เพิ่ม อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นให้ดูแล้วกันนะ ลองไปสู้ใน arena ให้ดูแล้วกันว่าสู้กับคนอื่นนี่มันแค่ไหนนะผมเราเห็นระบบต่างๆมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าตอนที่มันเป็นระบบการต่อสู้นี่มันจะมันแค่ไหนไปเลย ไม่ต้องพูดมาก กดให้ดูเลยครับผม เราดูแบบคูณหนึ่งนะ เห็นไหมนี่มันทำ combo กันมันจะออกมา 2 ตัวพร้อมกันแล้วมาสู้พร้อมกันนะผมนี่ แล้วจะเป็น skill ผสมกันเห็นไหมโอ้ยิงยิงยิง เป็นไง โอ้โห เป็นเกมอนิเมะน่ารักนะผมตัวการ์ตูนเนี่ย ตัวเล็กน่ารักสดใส แต่ว่าเอฟเฟกต์เนี่ยอลังการมาก เนี่ยของเขาก็เป็น combo เหมือนกันเขามี 2 ตัว ตัวหนึ่งออกมาเชียร์ ตัวหนึ่งออกมาสู้ ฟืบ แล้วก็เหวี่ยงไป ปุ้งโดนแถวหลัง 3 ตัวของเราเต็มๆนะฮะ แต่ไม่เป็นไร ตาเราเอาคืนแล้วคราวนี้ นี่เราก็มี combo เดียวกันกับเขาเหมือนกัน เรามีตัวละครที่เป็น combo เดียวกับเขาฟึบ เหวี่ยงดาบใส่แถวหลัง โบเขาให้ นี่เป็นไงล่ะ อ่ะ ถ้าใครขี้เกียจดูฉากต่อสู้นะครับผมก็สามารถกดข้ามไปได้เลย หรือสามารถกดให้มันเร่งความเร็วได้ กดได้สูงสุดถึง 4x เลยนะ นี่เรามาดูการสู้แบบเร็วๆกัน ปูปาปูปาเห็นไหมโอ้โหโอ้โห เกมนี้นะ บอกเลยว่า ภาพเนี่ย ภาพมันสวยแล้วมันไม่กินสเปคอะดูดิ ลื่นไหลมากเลย ยังไม่เห็นแบบกระตุกเลยเนี่ยตั้งแต่เล่นมา นี่ก็สู้กันโป๊ะปะโป๊ะปะไป ถ้าขี้เกียจดูแล้วก็กดข้ามได้เลยนี่มันก็จะแจ้งผลให้เราได้เลยเนี่ยเห็นไหมเราชนะเราขึ้นมาเป็นอันดับ 92 แล้ว เบื้องต้นก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับเกม Princess Link นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแนะนำหรือว่าทำอะไรให้เพื่อนๆดูในเกมนี้ เดี๋ยวคอยติดตามดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ผมต้องขอลาไปในเพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย